สวัสดีค่ะลิซ่าค่ะ ปีนี้พิเศษมากๆที่ลิซ่า
ลิซ่าคอนเฟิร์มเองส่งคลิปชวนร่วมสนุกในงานเคาต์ดาวน์ไอคอนสยาม สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมไอคอนสยามได้โพสต์คลิปคอนเฟิร์มจากลิซ่าหรือลลิษามโนบาลสว่าจะร่วมงานเคาต์ดาวน์ที่ไอคอนสยาม โดยระบุข้อความว่า LISA Countdown at ไอคอนสยามคอนเฟิร์มชัดจากลิซ่าว่าความสนุกในวันเคาต์ดาวน์ที่ไอคอนสยามจะพิเศษที่สุดนี่คือเสียงชวนจากลิซ่าที่ขอส่งตรงถึงทุกคนชวนขนาดนี้ต้องมาไอคอนสยามกันแล้ว นี่คือส่วนหนึ่งของเซอร์ไพรส์ในค่ำคืนวันเคาต์ดาวน์ที่ไอคอนสยามเตรียมไว้เป็นของขวัญชิ้นพิเศษสำหรับทุกคนบอกเลยว่าความสนุกในแบบของ Global Countdown Destination ยังมีอีกมากมายและทุกชิ้นอัดแน่นด้วยความ Exclusive เพื่อตอกย้ำการเป็นแลนด์มาร์คเคาต์ดาวน์ระดับโลกของไอคอนสยามอย่างเต็มภาคภูมิ โดยในคลิปตอนหนึ่งลิซ่ากล่าวว่าปีนี้พิเศษมากที่ลิซ่ามีโอกาสได้เคาต์ดาวน์ที่ประเทศไทยในงาน Amazing Countdown Thailand สองพันยี่สิบห้า ตื่นเต้นมากที่ได้ฉลองปีใหม่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแถมยังเป็นที่ที่จุดพลุได้สวยและพิเศษมากๆสมเป็น Global Countdown Destination ที่คนทั่วโลกต้องมา ที่สำคัญคือปีนี้ลิซ่าได้เตรียมเวทีพิเศษไว้เซอร์ไพรส์ทุกคนในวินาทีสำคัญเพื่อสร้างความทรงจำในการก้าวเข้าสู่ปีใหม่ไปด้วยกันมาร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันที่ไอคอนสยามในคืนเคาต์ดาวน์แล้วเจอกันค่ะ